เอาล่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วกับเกมหมาป่าออนไลน์ วันนี้เกมหมาป่าออนไลน์มีกิจกรรมพิเศษคือวันเกิดครบรอบ เจ็ด ปีของเกมหมาป่าออนไลน์นั่นเอง โอเคทุกคนกิจกรรมก็จะมีดังนี้นะ ส่งข้อความ Happy Birthday Wolvesville ในเกม แล้วก็ช่วยกำจัดราชาหมาป่าสองครั้ง และช่วยกำจัดราชาหมาป่าสามครั้ง กดจิ้มราชาหมาป่าสามร้อยครั้ง แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือกดจิ้มราชาหมาป่าหกร้อยครั้ง ใช้การยั่วยุทั้งหมด ห้าสิบ ครั้งเพื่ออัญเชิญราชาหมาป่า และอันสุดท้ายก็จะเป็นใช้การยั่วยุทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งเพื่ออัญเชิญราชาหมาป่านั่นเอง ต่อไปเราไปดูภารกิจรายวันของเรากันว่าวันนี้ภารกิจรายวันของเราจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะของเราก็จะมีชนะเกมในฐานะหมาป่าอย่างรู้ หรือหมาป่าหนองน้ำ กับเล่นสองเกมโดยใส่ห้าไอเทมที่มีแท็กดำ อันบนเนี่ยเราจะได้ ห้าร้อย เอ็กซ์ พี กับอันล่างเราได้ สองร้อย เอ็กซ์ พี เป็นประโยชน์สำหรับเราด้วยที่เราจะนำ เอ็กซ์ พี พวกนี้ไปสะสมใน แคลน Quest และ แคลน Quest สำหรับเราตอนนี้ต้องการ สามพัน เอ็กซ์ พี โอเคเราก็ไปเริ่มกดเล่นเกมกันเลยเพื่อไปสะสม เอ็กซ์ พี สำหรับ แคลน Quest แล้วก็ไปทำภารกิจวันเกิดครบรอบ เจ็ด ปีของเกมหมาป่า และภารกิจรายวันของเรา และตอนนี้เราก็กดเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คอยดูว่าเราจะได้บทอะไร และตอนนี้เราก็ได้บทเป็นผู้คุมขัง และตัวของเราก็เปิดเกมมาด้วยช่องที่ เก้า คอยดูว่าคืนนี้หมาป่าจะฆ่าเบอร์ไหนเป็นเบอร์แรกนะ และเช้าวันนี้ก็ไม่มีคนตายนะทุกคน เปิดเกมมาด้วย สิบสอง ให้ข้อมูลด้วย เบอร์ เก้า ดีก็คือเบอร์ของเรานั่นเอง ตามมาติดๆเลยก็คือเบอร์ สิบเอ็ด ให้ข้อมูลต่อขึ้นมาว่า หก ไม่ทราบ มทนี้ย่อมาจากไม่ทราบนะ เผื่อบางคนไม่รู้ เดี๋ยวเราจะให้เบอร์ หก เขาเคลมบทนะทุกคน เผื่อว่าเขาบทร้ายเนี่ยเราจะได้ดูท่าทางปฏิกิริยาของเขาด้วยว่าเขาจะตอบโต้มายังไง ถ้าเกิดว่าเขาได้บทมทร้ายนะ ตอนนี้ก็รอแค่ให้เบอร์หกเขาเคลมมานะทุกคน และหกเขาก็เคลมมาว่าเขาเนี่ยยิงได้แสดงว่าเขาอ่ะน่าจะได้บทสาร ดูเหมือนว่าชาวบ้านจะไม่ได้โหวตใครนะทุกคน เพราะว่าข้อมูลก็ยังมีไม่เพียงพอเลย โหวตของรอบตานี้ก็ผ่านไป ส่วนเราเนี่ยได้ทำการขังเบอร์หก เนื่องจากเบอร์หกเขาเคลมมาว่าเขายิงได้ การขังนี่ก็จะเป็นการกันในรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองถามบทหกดูว่าเขาเนี่ยบทสารจริงหรือเปล่า และเบอร์หกเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นบทสารจริงๆด้วย โอเค อย่างน้อยเราก็ได้ปกป้องเขาด้วยการคุมขังนี่แหละ เช้าวันที่สองมากับข้อมูลของ สิบสอง ก็คือ แปด ดี ตอนนี้เนี่ยเราตัดเบอร์หกและเบอร์แปดออก เพราะว่าเบอร์หกและเบอร์แปดอ่ะเป็นชาวบ้าน ส่วน สิบเอ็ด ให้ข้อมูลมาว่า หนึ่งมทก็คือ หนึ่งไม่ทราบนั่นเอง เดี๋ยวเราจะทำการขังเบอร์หนึ่งเพื่อถามบทในคืนนี้นะทุกคน ดูเหมือนว่าวันนี้ชาวบ้านพวกเขาจะไม่ได้โหวตใครอีกแล้วนะ เพราะว่าได้ข้อมูลไม่เพียงพออีกแล้ว ยังไม่ได้ถามบทเบอร์หนึ่งก็บอกมาแล้วว่าตัวเองเป็นบทสส งั้นเราจะบอกเลขตัวเองไปแทน เพื่อให้ฝั่งของเขาเนี่ยตัดเลขของเราออกจะได้ง่ายต่อการหาคนร้ายนั่นเอง เช้าวันที่สามเปิดเกมมาด้วยมนุษย์หมาป่าได้ฆ่าเบอร์สิบเอ็ดก็คือผู้มีลาง และผู้ยุยงได้ฆ่าเบอร์สิบสองซึ่งเป็นผู้หยั่งรู้นั่นเอง ตอนนี้ผู้ให้ข้อมูลทั้งสองคนได้ตายไปแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราจะพิมพ์ลงไปให้ศาลสุ่มยิงนะทุกคน พร้อมกับตัดเลขและพิมพ์เลขที่เหลือลงไป เนื่องจากตอนนี้ผู้ให้ข้อมูลของเราได้ตายทั้งสองคนแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครเคลมมาสักคนเดี๋ยวเราจะทำการขังสาม ตอนนี้เราตัดเลขหนึ่ง เลขหก เลขแปด เหลือสอง สาม สี่ เจ็ด และสิบสาม สิบห้า เดี๋ยวเราจะบอกให้ศาลเข้าสุ่มยิงเลขที่เหลือนะ และแล้วศาลก็ได้ทำการสุ่มยิงเบอร์สิบสาม และเบอร์สิบสามก็ได้ทำการโวยสิบห้า ทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้เห็นบทสิบห้าว่าสิบห้าเป็นผู้ยุยง แสดงว่าสิบห้าเนี่ยร้าย และเราก็ได้ทำการขังสามไว้แล้ว เราจะทำการยิงในคืนนี้ เนื่องจากได้ตัดบทหมดแล้ว และนอกนั้นก็เหลือแต่บทฝ่ายร้าย เราจึงได้ทำการยิงนั่นเอง คืนนี้เราได้โดนผู้ยุยงฆ่า และสสได้ทำการชุบผู้หยั่งรู้เป็นที่เรียบร้อย ชุบสิบสองมาสิบสองก็ได้ทำการให้ข้อมูลว่าสองสิบห้าไป ซึ่งก่อนที่สิบสองจะให้ข้อมูลทุกคนก็ได้รู้แล้วว่าสิบห้าบทร้าย เพราะสิบสามได้ทำการเปิดบทไว้นั่นเอง และรอบนี้ชาวบ้านก็ได้โหวตสิบห้ากัน และสิบห้าก็คงจะไม่รอดในวันนี้ คืนนี้หมาป่าก็ได้ฆ่าเบอร์แปดไป ซึ่งเบอร์แปดเป็นหมอ คอยดูว่าเช้าวันนี้พวกชาวบ้านจะทำยังไงกันต่อ สิบสอง ได้ทำการส่องเบอร์สี่และได้ให้ข้อมูลกับชาวบ้านว่าเบอร์สี่เป็นบทลูกหมา แต่ชาวบ้านจะพากันเอาเบอร์เจ็ดก่อนเนื่องจากเบอร์สี่เป็นลูกหมา ชาวบ้านกลัวลูกหมาลากผู้ให้ข้อมูลลงไป เพราะว่าสสไม่สามารถชุบผู้ให้ข้อมูลขึ้นมาอีกได้แล้ว และชาวบ้านก็ได้ทำการโหวตเจ็ดแต่ว่าฆ่าเจ็ดกันไม่ได้เพราะว่าเจ็ดโดนหมาพิทักษ์ปกป้องเอาไว้ คืนนี้ถ้าเกิดว่าหมาป่าได้ฆ่าสักคนนี้เราก็จะแพ้แล้วนะทุกคน เพราะว่าจำนวนหมาป่าก็จะเท่าคนแล้ว และตอนนี้เราก็ได้แพ้มนุษย์หมาป่านะทุกคน งั้นเรากดเริ่มเกมถัดไปกันเลยดีกว่า และตอนนี้เราก็สุ่มได้บทกามเทพ ซึ่งเราจะจับคู่เบอร์สี่และเบอร์สอง คืออันที่จริงเราไม่รู้จะจับคู่ใครเราก็เลยจับไปมั่วตอนเนี้ย โหทุกคนเราโดนฆ่าคนแรกเลยอะดูทรงแล้วเราคงไม่ได้เล่นแล้วแหละเราตัดไปตอนจบเลยดีกว่า ตาใหม่ตอนนี้เราสุ่มได้เป็นบทหนูน้อยผู้ใส่ซื่อนะทุกคน บทหนูน้อยผู้ใส่ซื่อนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากอะแทบจะไม่มีประโยชน์เลยด้วยซ้ำงั้นเดี๋ยวเราจะทำการตัดไปถึงช่วงสุดท้ายเลยละกัน โอเคทุกคนหลังจากนั้นเราไปต่อเกมต่อไปกันเลย ตานี้เราก็สุ่มได้เป็นผู้คุมขังอีกแล้วนะทุกคน และตอนนี้กามเทพก็ได้จับคู่เรากับสิบเอ็ดนะซึ่งตอนนี้ราชาหมาป่าก็ได้ขึ้นมาให้เราได้ตีตอนนี้เราก็ถือโอกาสทำ quest ไปเลย โอเค ราชาหมาป่าออกไปแล้วทุกคนพร้อมกับเบอร์สองเนี่ยได้ให้ข้อมูลว่าเราอะมอทอ เราเลยจะบอกไปว่าเรามอทอดี ช่วงเวลาว่างๆเราเลยจะทำ quest Happy Birthday Wolvesville เพื่อฆ่าเวลา ในขณะที่เรากำลังจะพิมพ์ทำ quest เนี่ยพวกชาวบ้านก็พากันสงสัยเรานะตอนนี้ แต่ว่าเราขอพิมพ์ก่อนแล้วค่อยเคลมทีหลังละกัน โหทุกคนแล้วคือเรากำลังพิมพ์ รีบยิงไปไหน ตอนนี้เราก็ตายอีกแล้วนะทุกคน เราว่าเราตัดไปตอนจบเลยดีกว่า ซึ่งตานี้ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยและผู้สาปส่งก็ชนะนะทุกคน และจบเกมตานี้เราก็ได้สำเร็จภารกิจรายวันไปด้วย เราลืมบอกทุกคนว่าเรากดเปลี่ยนภารกิจรายวันนะเพราะว่าสองภารกิจรายวันนั้นมันยากมากสำหรับเราส่วนภารกิจพิเศษวันเกิดตอนนี้เราก็สำเร็จหนึ่งภารกิจนะก็คือกำจัดราชาหมาป่าสองครั้งและตอนนี้เราก็ได้รับหน้ากากเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนภารกิจรายวันตอนนี้เราเหลือเล่นเป็นฮีโร่สามเกมทุกคนเห็นในกล่องสี่เหลี่ยมไหมเรากดอันนี้แหละที่สุ่มภารกิจอันใหม่ทั้งสองภารกิจโอเคและเราก็เริ่มกดเริ่มเกมใหม่แล้วตอนนี้เรามาโฟกัสภารกิจรายวันและภารกิจวันเกิดพิเศษกันจะได้เสร็จกันไวๆแล้วเราก็สุ่มได้บทล่านะทุกคนและสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปแชร์เทคนิคการเล่นล่ายังไงให้ชนะก็อย่าลืมกลับไปดูนะในช่องของเราได้เลยเป้าของเราคือเบอร์สิบหกเรามาดูบทเดี่ยวกันว่าบทเดี่ยวตานี้คือบทอะไร โอเคบทเดี่ยวตานี้ก็คือผู้สาปส่งเดี๋ยวเราจะพิมพ์ว่าสิบหกเป็นผู้สาปส่งเลยละกันโดยการปลอมว่าเราเนี่ยเป็นสาร จากนั้นเราก็รอเวลาช่วงสิบวิสุดท้ายต้องดูสถานการณ์ด้วยว่าผู้ให้ข้อมูลเขาได้ให้ข้อมูลไหมหรือว่าสารตัวจริงเนี่ยเขาได้ทำงานหรือเปล่า โอเคทุกคนตอนนี้ผู้ให้ข้อมูลเขาก็ได้ให้ข้อมูลถ้าเกิดว่าเราไปให้ข้อมูลปลอมๆทับเนี่ยเดี๋ยวเราจะโป๊ะเอา โอ้โห ทุกคนเราว่าเราหมดสิทธิ์แล้ว เพราะว่าศาลเขาเปิดเรา เขาเปิดบทเรา เขาเห็นบทเราแล้วตอนเนี้ย เราว่าเราให้ข้อมูลปลอมๆยังไงศาลเขาก็แย้งแน่นอน เพราะว่าพรุ่งนี้ถัดไปปุ๊บเขาก็มีลูกปืน เขาอาจจะยิงเรา ยังไงตอนนี้เราก็ไม่ได้ชนะละ อือหือ ทุกคนตอนนี้ยังไงเราก็แพ้อะ โอเค ทุกคนต่อไปเรามาทำภารกิจเล่นเป็นฮีโร่สามเกมกันดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็เริ่มเกมมาแล้วนะทุกคน เราเข้าโหมดฮีโร่มาได้บทเป็นหนูน้อยเหมือนเดิมนะ ตานี้เพื่อนๆพากันกดสติกเกอร์ไก่ ซึ่งเป็นการยั่วยุราชาหมาป่า จะว่าไปเราก็ยังไม่มีสติกเกอร์ไก่เลย เพราะเรายังไม่ได้พิมพ์ Happy Birthday Wolvesville เลยทุกคน และตอนนี้การยั่วยุของเพื่อนๆก็สำเร็จนะ เพราะว่าราชาหมาป่าเนี่ยได้โผล่ขึ้นมาให้เราตีและ ตอนนี้เราก็ทำการตีราชาหมาป่ารัวๆเลยทุกคนก่อนที่ราชาหมาป่าเนี่ยจะไปกินคนอื่น และระหว่างที่เราตีราชาหมาป่าเนี่ยหกได้ให้ข้อมูลว่า สิบเอ็ด มทนะทุกคน และ สิบเอ็ด ก็บอกว่าตัวเองดี บอกว่าเป็นบทสำคัญ เราเดาว่า สิบเอ็ด อาจจะเป็นบทสสก็ได้ เย้ และตอนนี้ราชาหมาป่าก็ออกไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำ quest ถัดไปเลยก็คือการพิมพ์ Happy Birthday Wolvesville นั่นเอง และตอนนี้เราก็กดส่งเรียบร้อยแล้วนะ พอพิมพ์เสร็จเราต้องไปเช็คในคลังนะว่าสติกเกอร์ไก่เนี่ยได้เข้ามาไหม เดี๋ยวเราจะทำการเช็คเกมหน้ากัน และดูเหมือนว่าชาวบ้านจะพากันโหวตมั่วนะทุกคน เราจะทำการปกป้อง สิบห้า เอาไว้ เพราะว่าผู้ให้ข้อมูลยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเลย แล้วชาวบ้านก็พากันโหวต สิบห้า กัน และคืนนี้มนุษย์หมาป่าก็ได้ฆ่าเบอร์หกผู้มีลางไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการเคลมตัวเองไปนะ เพราะว่าบทหนูน้อยเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ไปแล้ว รู้สึกว่าเคลมไปก็จะไม่เสียหาย โอเค ตอนนี้เราก็ทำการส่งข้อความไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนแล้ว สิบเอ็ด บอกว่า สิบห้า เป็นสาบ แล้วคือเราปกป้องสาบส่งไปอย่างนั้นหรอเมื่อวาน รู้แบบนี้เราไม่น่าปกป้องสาบส่งเลย เสียดอกไม้ฟรีไปเลยอะทุกคน ก็คือตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรอะเพราะว่าเราทำผิดพลาดไปแล้ว อย่างที่หนึ่งว่าก็คือปกป้องคนผิดชีวิตเปลี่ยน โอเค ตอนนี้ถึงช่วงโหวตชาวบ้านก็พากันโหวตสิบห้ากันนะทุกคน ตอนนี้ก็มีคนหนึ่งตายแล้วก็มีคนหนึ่งเกิดนะ โดยสสนี่ชูเบอร์หกก็คือผู้มีลางนั่นเอง และตอนนี้เราก็ชนะมาชิวๆนะ เดี๋ยวเราจะไปกดเริ่มเข้าโหมดฮีโร่ถัดไปเลย เพราะว่าภารกิจรายวันนี้เราต้องเล่นโหมดฮีโร่สามเกมนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เข้าเกมใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ได้เป็นบทคุณหมอ เราได้ทำการเช็คสติกเกอร์และไม่เห็นสติกเกอร์ไก่ เราเลยจะเช็คภารกิจจากมุมขวามือดูพอเรากดมาแล้ว เราก็ได้รู้ว่าเราทำภารกิจเสร็จไปหลายอันเลยทุกคน ตอนนี้เราขอรับรางวัลก่อนนะ และตอนนี้เราก็โดนฆ่าเป็นที่เรียบร้อย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราขอเริ่มเกมถัดไปเลย ตอนนี้เราเข้าโหมดฮีโร่มาแล้วเพื่อนๆกดสติกเกอร์ไก่กันเต็มเลยเราขอร่วมจอยกดสติกเกอร์ไก่ด้วย เพื่อทำภารกิจยั่วยุราชาหมาป่าไปในตัว และตอนนี้ก็ยั่วยุสำเร็จเพราะราชาหมาป่านั้นโผล่ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการตีหมาป่ารัวๆเลย เย้ ตอนนี้ราชาหมาป่าก็ออกไปแล้วนะทุกคน เรามาดูภารกิจดีกว่าทุกคนว่าตอนนี้เราเหลือกี่ภารกิจบ้าง ตอนนี้เราสำเร็จไปสี่ภารกิจแล้วก็เหลือสามภารกิจนะ ส่วนภารกิจรายวันแล้วก็เสร็จกันทั้งสองแล้ว ตอนนี้มีเพชรให้รับด้วย ยี่สิบ เพชร สำหรับใครสายฟรี เพื่อนๆก็เน้นทำภารกิจรายวันตรงนี้นะทุกคน และเพื่อนๆก็จะได้รับเพชรประจำสัปดาห์นั่นเอง ส่วน clan quest ของเราเนี่ยตอนนี้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนภารกิจพิเศษวันเกิดของเราเนี่ยตอนนี้เราเหลือกดจิ้มราชาหมาป่า หกร้อย ครั้ง ใช้การยั่วยุทั้งหมด ห้าสิบ ครั้ง เพื่ออัญเชิญราชาหมาป่า ใช้การยั่วยุทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง เพื่ออัญเชิญราชาหมาป่า ทั้งหมดนี้เราจะเริ่มเกมเพื่อไปทำภารกิจทั้งสามภารกิจนี้ให้สำเร็จกันนะ จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตานี้และตานี้เราก็แพ้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูภารกิจวันเกิดพิเศษกัน และตอนนี้เราก็ทำเสร็จไปอีกสอง quest ตอนนี้เหลือ quest สุดท้ายแล้ว ก็คือใช้การยั่วยุหนึ่งร้อยห้าสิบครั้ง เดี๋ยวเราจะไปเล่นต่อเพื่อทำภารกิจสุดท้ายนี้ให้เสร็จนะ และตอนนี้เราก็ได้แพ้ชาวบ้าน เดี๋ยวเราจะไปดูภารกิจว่าถึงไหนแล้ว และตอนนี้ภารกิจของเราก็ทำไปแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง เหลืออีก เจ็ดสิบสาม ครั้งเราก็จะเสร็จภารกิจนี้ เดี๋ยวเราจะทำการกดเล่นต่อเพื่อให้ครบทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง เย้ ตอนนี้เราก็ได้ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากเราได้ทำภารกิจมากินเวลาเป็นเวลานาน ตอนนี้เราก็ได้ทำสำเร็จแล้วกับภารกิจวันเกิดพิเศษ ครบรอบ เจ็ด ปีของ Wolvesville นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ตอนนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ